ขายของออนไลน์ให้ได้ร้อยบ้านต่อวัน เขาทำกันยังไง มันทำจริงๆแบบนั้นได้ด้วยเหรอ ถ้าคุณอยากรู้นะครับ คุณต้องดูคลิปคลิปนี้เลยครับ ใช่ครับ อย่างที่เมื่อสักครู่โค้ชบอกไปนะครับว่าหลายคนครับเข้ามาสู่วงการขายของออนไลน์ครับ เห็นคนอื่นเขาขายดีๆอวดออเดอร์กันนะครับ ส่งของที่กันเป็นร้อยร้อยบ้านต่อวัน แต่ทำไมนะครับ พอมาดูเพจตัวเองมาดูร้านตัวเองเนี่ยแค่สิบออเดอร์หรือห้าออเดอร์ก็ยากเต็มทนแล้วนะครับผม หรือหลายคนครับที่ยังไม่เคยขายของออนไลน์ แต่อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์ เพราะตอนนี้รู้ๆกันอยู่ครับ มีโควิดออฟไลน์เนี่ยมันตายหมดแล้วเลยอยากจะมาขายของออนไลน์บ้าง แต่ก็ได้ยินเขาพูดกันว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้เหรอขายของออนไลน์มันยากจะตายนะ คนขายเยอะแล้วไปขายก็ขายไม่ได้หรอกขายไม่ดีหรอกโค้ชอยากจะให้ฟังเอาไว้อย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วครับ การขายของออนไลน์ให้ได้ร้อยบ้านต่อวันนั้นเนี่ยมันมีเทคนิคง่ายๆนิดเดียวครับ ที่หลายคนยังไม่รู้ ซึ่งเป็นข่าวดีนะครับโค้ชเปิดคอร์สนะครับสอนยิงแอดขายของออนไลน์ร้อยบ้านต่อวันง่ายนิดเดียวขึ้นมาครับ ซึ่งเนื้อหาในคอร์สคอร์สนี้นะครับจะมาบอกเคล็ดลับและเทคนิคทั้งหมดเลยนะครับว่าคนที่ขายของออนไลน์แล้วได้ออเดอร์ร้อยบ้านต่อวันเนี่ยเขามีเทคนิคหรือมีวิชาในการยิงแอดอย่างไร ให้ได้ร้อยบ้านต่อวัน หลายคนโค้ชเชื่อเลยครับว่าเรียนคอร์สยิงแอดกันมาเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สคนนั้นครูคนนี้โค้ชคนนั้น แต่พอเรามายิงเองไม่ถึงร้อยบ้านสักทีครับขายไม่ดีสักทีขายไม่ปังสักทีครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้สอนเทคนิคให้ยิงแอดได้ร้อยบ้านครับบางคอร์สนะครับก็จะสอนให้คุณแต่เพียงว่ากดปุ่มในการยิงแอดเป็นเท่านั้นนะครับซึ่งยังไม่ตอบโจทย์ของพวกคุณใช่ไหมล่ะครับผมถ้าคุณนะครับเป็นคนหนึ่งที่อยากขายของออนไลน์ดี อยากขายของออนไลน์เป็น อยากขายของออนไลน์ให้ได้ร้อยบ้านต่อวันนะครับโค้ชบอกเลยครับคอร์สคอร์สนี้เหมาะสมกับคุณมากครับเพราะเนื้อหาในคอร์สคอร์สนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะจะสอนเทคนิคหรือวิชาในการยิงแอดให้ได้ร้อยบ้านต่อวันเท่านั้นนะครับยังครอบคลุมไปถึงตั้งแต่การเริ่มต้นมาขายของออนไลน์เลยครับว่าควรจะเอาสินค้าอะไรมาขายของออนไลน์พูดง่ายๆคือเริ่มต้นจากศูนย์ก็เรียนได้นะครับยังไม่ต้องมีสินค้าครับเพราะคอร์สนี้จะสอนให้คุณเลือกสินค้ามาขายออนไลน์เป็น หรือหลายคนครับเป็นตัวแทนอาหารเสริม เครื่องสำอาง หรือสกินแคร์ต่างๆครับแล้วก็อยากจะขายของให้ปังเหมือนแม่ทีมใหญ่ๆที่เขาทำกันครับมันมีเทคนิคนิดเดียวครับที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ซึ่งโค้ชรวบรวมเอามาสอนไว้ในคอร์สนี้หมดแล้วครับผมเนื้อหาในคอร์สคอร์สนี้นะครับถอดจากประสบการณ์ของตัวโค้ชเองนะครับผมที่สอนลูกชายอายุ สิบเจ็ด ครับให้ลุกขึ้นมาขายของออนไลน์ครับไม่ถึงระยะเวลา สอง เดือนนะครับลูกชายโค้ชนะครับสามารถขายของออนไลน์ได้มากกว่า หนึ่งร้อย ออเดอร์ต่อวันแล้วครับผมซึ่งโค้ชเอาประสบการณ์ตรงนี้แหละครับเอามารวบรวมไว้ในคอร์สคอร์สนี้หมดแล้วครับสอนตั้งแต่คุณเริ่มต้นเลยครับว่าคุณจะเลือกสินค้าอย่างไรบวกกำไรเท่าไหร่ถึงจะขายของออนไลน์แล้วมีกำไรจนกระทั่งถึง หนึ่งร้อย บ้านต่อวันได้ครับผม นอกจากนี้นะครับเนื้อหายังครอบคลุมไปถึงการทำคอนเทนต์ครับคอนเทนต์ที่ดีควรมีลักษณะแบบไหนอย่างไรแคปชั่นที่ดีควรเขียนอย่างไรถึงจะหยุดนิ้วคนได้ถึงจะทำให้คนเนี่ยเกิดความรู้สึกอยาก F ของกับคุณอยากซื้อของกับคุณครับผมมีตัวอย่างคอนเทนต์ที่ดีให้ดูเป็นโมเดลตัวอย่างให้คุณสามารถ Copy แล้วก็เอาไปใช้ในเพจของคุณได้เองเลยนะครับผมซึ่งรวมทั้งคอนเทนต์ที่เป็นรูปภาพและคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอนะครับผมตัวอย่างเหล่านี้ครับจะเป็นตัวอย่างเพื่อบ่งชี้ครับว่าคอนเทนต์ที่ดีควรจะสร้างแบบไหนแล้วคุณก็สร้างเลียนแบบคอนเทนต์ที่โค้ชเอามานำเสนอให้คุณในคอร์สได้เลยครับผมนอกจากนี้นะครับในคอร์สนะครับยังรวมไปถึงเทคนิคการปิดการขายและการบริหารจัดการแอดมินต่างๆนะครับผมก็รวมเอาไว้ในคอร์สคอร์สนี้ด้วยเพราะหลายคนครับมีคนทักเข้ามาเยอะแยะเลยครับแต่ปิดการขายไม่เป็นพลาดตรงการปิดการขายทำให้ปิดออเดอร์ไม่ได้เสียเงินยิงแอดไปฟรีๆครับผมคอร์สนี้รู้จุดอ่อนของหลายคนเป็นอย่างดีนะครับผมจึงสอนวิธีการปิดการขายลงไปในคอร์สคอร์สนี้ด้วยเลยนะครับว่าคุณต้องพูดอะไรกับลูกค้าถึงจะปิดการขายได้คุณต้องมีประโยคเด็ดแบบไหนทำให้ปิดการขายได้เทคนิคต่างๆเหล่านี้นะครับโค้ชรวบรวมเอาไว้ในคอร์สคอร์สนี้แล้วนะครับผมชื่อคอร์สอีกทีนะครับยิงแอดร้อยบ้านง่ายนิดเดียวครับผมถ้าคุณอยากมีรายได้จากการขายของออนไลน์หรือถ้าคุณกำลังขายของออนไลน์อยู่แล้วแล้วอยากได้ร้อยบ้านจริงๆแบบไม่มโนนะครับคุณต้องลงคอร์สคอร์สนี้เลยครับผมมันฟังดูแล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับถ้าสนใจนะครับรีบทักแอดมินด่วนเลยนะครับว่าสนใจคอร์สยิงแอดร้อยบ้านบอกชื่อคอร์สให้แอดมินรู้ด้วยนะครับเพราะโค้ชเนี่ยมีอย่างน้อยๆตอนนี้ก็ห้าคอร์สแล้วนะครับถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์เต็มๆเน้นๆแบบที่โค้ชพูดไปเมื่อกี้ต้องบอกแอดมินให้ชัดเจนนะครับว่าสนใจคอร์สยิงแอดร้อยบ้านแล้วแอดมินจะส่งรายละเอียดให้คุณนะครับผมถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เอาไว้เลยนะครับผมช่อง YouTube ก็มีแล้วนะครับชื่อช่องเดียวกันเลยโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ไอ จี TikTok ไลน์ แอดตามนี้เลยนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับจะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้โค้ชขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์